สวัสดีครับพี่คุณช่วย
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย
กำลังขุดรากเพื่อที่จะเอาไปทาบกิ่งมะม่วงนะครับ
ขุดราก
ครับผม
แล้วขุดรากผมปกติเห็นทั่วไปขุดรากก็จะตายกันไม่ใช่เหรอครับรากมันสำคัญต่อต้นไม้อย่างต้นมะม่วงนี่ครับ
ครับแต่วิธีการนี้มันเป็นวิธีการที่เราไม่ได้เอาในปริมาณที่เยอะมากนะครับ
ครับ
เราจะเอาบางส่วนนี่เท่านั้นที่จะมาใช้คือต้องการขยายด้วย กิ่งใหญ่ๆเราจำเป็นต้องใช้รากใหญ่นะครับก็ใช้วิธีการขุดตรงนี้เข้าไปทาบนะครับ
อันนี้พี่บุญช่วยไปได้แนวคิดในการทาบกิ่งด้วยรากจากไหนครับ
มันเป็นความบังเอิญนะครับ
ครับ
คือในช่วงที่ตัวเองอยากตัดกิ่งใหญ่ๆแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยกิ่งใหญ่ๆเนี่ยมันรากมันหายากต้องเพาะอย่างน้อย 3-4 ปีนะครับถึงจะทำให้รากเนี่ยได้สัดส่วนกับปริมาณที่จะกิ่งที่เราจะตัดออกนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยมาลองคิดดูว่าเห็นรากมันโผล่ดินมาแล้วก็จะตัดทิ้งเฉยๆก็เลยลองเอาใส่ถุงแล้วก็ไปทาบดูนะครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะทำให้เรา สามารถเลี้ยงกิ่งที่เราอยากจะไปปลูกเป็นกิ่งใหญ่ๆได้นะครับก็เลยทำวิธีนี้มาพอทำแล้วก็ได้ผลก็เลยทำเรื่อยๆครับ
ครับ ครับอย่างนั้นตอนนี้พี่กำลังจะขุดรากอยู่ใช่ไหมครับอย่างนั้นช่วยลองขุดรากให้ผมดูหน่อยครับ
ครับผม ครับผม
โอ้ต้อง
ครับ ตัดเลยนะครับ
โอ้นี่เราได้รากแล้วใช่ไหมครับ
พอเราได้ครับได้รากแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับเป็นตารากนะครับเสร็จ
รากนี่เรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับเนี่ย
การเลือกก็คือถ้าลงไปในดินเนี่ยอย่างน้อยก็ควรไม่ต่ำกว่า 20 เซนนะครับ เดี๋ยวผมตัดเลยนะครับ
ครับ
ปีเตอร์อันนี้เป็นกรรไกรใหญ่นะครับ ที่เราจะทาบนะครับ
โอ้ ตัดรากกันอย่างนี้เลย
ครับตัดอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราจะขึ้นมาได้ในลักษณะนี้นะครับ
โอ้ที่เราได้นี่คือรากใช่ไหมครับ
ครับรากนี่ครับคือรากมันนะครับ
แล้วขนาดของรากที่เราจะใช้เนี่ยครับเราต้องดูยังไงครับ
ผมที่ผมดูนะครับคือสัดส่วนจะไม่ต่างนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางควรไม่ควรต่างกันมากนักนะครับคือถ้าเป็นต้นตอนี่ผมว่าใหญ่กว่ากันได้ประมาณ4ส่วน4เท่านะครับ
ครับ ถ้างั้นช่วยลองแสดงหน่อยได้ไหมครับว่าจะทาบยังไงครับผมนึกไม่ออกเลยว่า
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
กิ่งใหญ่ๆขนาดนี้
ครับครับผม
จะทาบกันยังไงได้
ครับ ตรงนี้ผมต้องวานให้ถือให้ผมนิดนึงนะครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมช่วยถือแล้วกัน
ครับครับเดี๋ยวจับตรงนี้มานะครับ
ครับ
ครับ
ขั้นตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราจำเป็นไหมครับ ที่จะต้องทำให้เป็นแผลน้อยที่สุดผมเคย
ต้องให้เป็นแผลน้อยที่สุดนะครับถ้าไม่เช่นนั้นมันจะการติดจะไม่ค่อยดีนะครับมันจะช้ำนะครับ เราควรจะต้องทำให้เรียบแผลนี่ครับเรียบที่สุดนะครับแล้วก็เฉือนซ้ำด้วยมีดที่คมๆสักนิดอันนี้ก็ทำครับตกแต่งนิดนึงครับถ้า
ไหนจะต้องตกแต่งด้วยใช่ไหมครับ
เรา วิธีนี้มันยังเรียบไม่พอนะครับเราก็จะ
อืม
ตกแต่งด้วยนะครับกับวิธีที่เฉือนตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้นะครับต้องใช้ความคมนะครับใช้มีดคมพอสมควรนะครับ
ครับ อืม
ในการที่จะให้ได้มาซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้ววิธีการนี้นะครับเท่าที่ผมทำมานะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 95% ขึ้นไปนะครับ
ครับครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเฉือนนะครับ
อ๋อต้องเฉือนอีกด้าน
มันจะมีแผลด้านบนนี่ครับครับ
ครับ
นี่แหละครับคือช่วงของท่อน้ำมันนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าจะพอเห็นไหมครับกล้องเนี่ยช่วงท่อน้ำก็คือระหว่างตรงขาวๆระหว่างแก่นกับเปลือกตรงนี้นะครับให้ตรงนี้ไปเชื่อมกับแผลที่เราจะทำใหม่ตรงนี้
อ๋อ ที่เราเห็นก็คือเป็นขอบอยู่ใกล้บริเวณแก่นของเนื้อไม้เนี่ยนะครับ
ครับเป็นขอบ ครับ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  เนื้อไม้ครับครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถที่ไปเชื่อมกับเดี๋ยวเราจะเปิดแผลตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแผลเลยนะครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ครับนี่นะครับเราจะกรีดลงไปก่อนนะเพราะมันเป็นไม้ที่ หลายปีแล้วนะครับมันก็จะหนานิดนึงนะครับเปลือกก็จะกรีดซ้ำหน่อยๆนะครับกรีดซ้ำเลยครับ
วิธีการเลือกเราจะเลือกกรีดตรงไหนยังไงเรามีวิธีการเลือกไงครับกรีดตรงนี้ได้ไหมครับ
ครับ อันนี้ ไม่จำเป็นว่าตรงนั้นเราดูแค่ว่าเราจะออกแค่ไหนนะครับเอาแนวที่เราจะใช้จริงๆเพราะว่าทุกส่วนถ้าเป็นท่อน้ำเชื่อมกันแล้วมันติดกันได้ทุกที่ไม่จำเป็นว่าจะเหมือนกิ่งตอนถ้ากิ่งตอนนี้เราต้องควั่นใต้ตานะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับเราสามารถทำได้กับทุกส่วนฉะนั้นความเหมาะสมที่เราจะเอากิ่งไปใช้เนี่ย
อืม ครับ
อยู่ตรงไหน
หมายความว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่าครับหมายความว่าเราต้องการให้รากออกที่ไหนเราก็เหมือนกับสมมุติว่าประหนึ่งว่าเอาทากาวแล้วก็แปะแล้วก็
กับละ ครับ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 ถูกต้องครับตรงนี้
มีรากเกิดขึ้น โอ้โหนี่มันเหมือนง่ายเหลือเกินนะฮะ
ครับครับครับ
งั้นลองช่วย
ครับผม
สาธิตต่อเลยครับ
ครับนี่นะครับต้องกรีดซ้ำนิดนึงนะครับที่จะเห็นแผลที่เราต้องการให้เข้าไปลึกถึงระดับท่อน้ำเขานะครับ
ครับ
นะ
มีดที่ใช้นี่ต้องคมมากนะฮะ
ต้องคมครับโกนหนวดได้ครับ
โกนหนวดได้นะฮะ
ครับ <laughs> ไม่เช่นนั้นจะทำให้แผลช้ำนะครับ แผลช้ำเปอร์เซ็นต์ที่เราได้เนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
จะต้องพยายามเลือก วัสดุที่เราจะใช้เนี่ยอย่างอุปกรณ์ที่เราจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจะต้องกริบนะครับเพื่อสะดวกในการที่จะให้ได้ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการนะครับ
อืม
นี่ก็จะช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันต้นมันใหญ่นะครับพวกนี้ถ้าทำจริงๆวันหนึ่งได้ไม่กี่กิ่งแล้วครับ
ครับ อืม เหรอครับ
<laughs> เพราะว่าต้องใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็พิถีพิถันนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะค่อยๆเผยเปลือกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือช่วงนี้แหละครับถ้าเราเอาตัวนี้เข้าไป
อืม โอ้โฮ
ชิดนะครับ
ครับ
ช่วงนี้คือท่อน้ำนะครับ
ครับ
แล้วเราแถมได้เปลือกข้างบนนี้เป็นตัวรองอีกทีหนึ่งว่ากันพลาดนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะไม่มีจุดเสียเลยนะครับเนี่ยเราเปิดขึ้นมาแค่นี้นะครับ
อืมเราเปิดเผยอเข้าไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปนะครับ
เสียบเข้าไปเลย
แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็พันด้วยพลาสติกนะครับ
ครับ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรครับว่ามันจะแนบสนิท
เสร็จ พวกนี้จะ ตัวนี้สนิทครับถ้าพูดถึงว่าในเรามองดูนะครับด้านข้างนะครับแต่จริงๆแผลด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวที่เราวัดว่าสนิทหรือไม่สนิทนะครับแผลด้านข้างด้านบนนะครับแต่ตัวกลางนี่ไม่จำเป็นเพราะตัวกลางนี่โครงสร้างของต้นไม้มันจะกลมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
งั้นสรีระไอ้ตรงนี้เราไม่มี วัสดุที่จะทำให้มันคือสามารถกลมได้
อ๋อไม่สามารถทำให้รากนี้กลมได้
เราต้องดูแผลครับดูแผลด้านข้างด้านนอกเลยครับ
อืม
ด้านนอกกับตัวที่เราเฉือนไว้นะครับไปชิดกันนะครับ
อ๋อคือ หั่นอีกด้านหนึ่งเพื่อเพิ่มรอยต่อ
ครับครับแต่ตรงนี้จริงๆปกติครับเพิ่มรอยต่อ
ครับ
ให้สามารถที่จะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยจับไว้นิดนึง
ติดได้เลยครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ <laughs> ก็เสร็จแล้วก็พันอย่างนี้นะครับ
เอ๊ะวัตถุประสงค์ของการ
ครับ ครับ
ทาบกิ่งด้วยรากนอกจาก
ครับ
ที่จะทำให้ร่นระยะเวลาการที่จะ ต้นจะโต
ครับผม
สามารถเอาไปปลูกได้เนี่ยนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ที่ตามมาจะมีวัตถุประสงค์ไหนอีกครับเนี่ย
ผมว่าเราได้การตัดแต่งนะครับได้การตัดแต่งกิ่งที่เดี๋ยวขออนุญาตมือนะครับ
ครับ ครับ
คือได้การตัดแต่งกิ่งไปด้วยนะครับเพราะว่าโครงสร้างของไม้ผลอย่างที่ผมบอกนะครับจำเป็นนะครับในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งยิ่งถ้าเป็นไม้ผลเนี่ยนะครับสัดส่วนของการเจริญที่ผมบอกไปนะครับระหว่างดินกับอากาศเนี่ยมันต่างกันมากนะครับฉะนั้นจำเป็นต้องใช้วิธีการตัดแต่งกิ่งเพื่อเสริมให้โครงสร้างของเขาแน่นขึ้นนะครับคือ
ครับ ครับ อืม
เกาะยึดได้ดีขึ้นแล้วผลผลิตอะไรต่างๆนี่ก็จะตามมาในลักษณะที่ผมบอกนะครับ
โอ้โหนี่มองการไกลเลยนะฮะเนี่ย
ครับ <laughs> ครับผมนะ
แทนที่จะตัดกิ่งไปเฉยๆ
ครับผม
ดูแลทรงพุ่มก็ขยายพันธุ์
ครับครับ ครับผม
อันนี้วัสดุนี้เราที่ใช้มารองนี่คืออะไรครับ
ครับ อ๋อวัสดุผมลืมดูคือจะข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับวัสดุนี้เราจะได้จาก
ครับ
พวก ขี้เลื่อยหรือว่าจะเป็นพวกขุยมะพร้าวแต่อันนี้จะเป็นขุยมะพร้าวล้วนนะครับคุมความชื้นก็คือความเหมาะก็แค่เรากำนะเรา
ครับ ฮะ
ให้น้ำเนี่ยนะครับไหลออกสุดพอดีนะครับเนี่ยแค่นี้จะมีน้ำไหลสุดนิดนึงเนี่ย
อืม ครับ
แค่นั้นนะครับถ้าน้ำแฉะไปก็ไม่ดีนะครับ
อืมตรงนี้จะเน่าป่ะฮะ
น้ำแฉะเน่าครับการพัฒนารากจะไม่มีนะครับ
ครับ เอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นความยาวของรากที่เราจะตัดมาเนี่ยถ้ายาวกว่านี้ได้ไหมครับสั้นกว่านี้ได้ไหมครับ
ผมว่ายาวไปมันก็สัดส่วนในการที่จะแห้งมีเปอร์เซ็นต์ในการติดน้อยลงนะครับต้องให้ได้สักขนาดนี้เพราะว่ามันจะสอดคล้องกับวัสดุ
ครับ
ที่คุมความชื้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ให้มันเหมาะสมนะครับ
เรียกว่าพอให้รากนี้สามารถยึดอยู่บนดินได้ด้วย
ครับ ครับยึดอยู่บนดินได้
ครับอันนี้จะถือว่าเป็นรากแก้วด้วยไหมครับ
เพื่อที่จะ เป็นรากมันก็จะพูดว่ารากแก้วเลยก็คงไม่ถูกเพราะว่ามันพวกนี้จะออกข้างนะเท่าที่ผมดูนะครับจะเป็นรากฝอยนะครับแต่โครงสร้างระยะยาวๆผมว่า
อ๋อครับ ครับ
ไม้ที่ใกล้เคียงสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับยังไงก็สามารถที่จะดึงโครงสร้างให้มันได้แข็งแรงนะครับ <laughs> ตัวนี้พอดีถุงจะเล็กไปนิดนึงนะครับ <laughs> ครับ
อ๋อ ครับเราได้ ขุยมะพร้าวที่
ครับพอเหมาะแล้วนะครับ
มีน้ำอยู่พอเหมาะแล้วก็รัด
ครับ ครับ
บริเวณนี้ไว้ทำอะไรครับ
ครับอันนี้จะพอดีถุงมันสั้นไปนิดนึงนะครับผมก็เลย ต้องใช้วิธีการคือเชื่อมถุงให้มัน ตึงนะครับด้วยการใช้ไม้นะครับ
โอ้โห
บิดอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ
นี่
ให้มันอยู่ดีครับครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ครับเหมือนขันชะเนาะครับ
ไม่ ครับ
เพื่อที่จะให้ตรงนี้นั้นเสร็จแล้วนะครับ
ฮะ
เพื่อที่จะให้ตรงนี้แน่นขึ้นนะครับในโครงสร้างที่แน่นขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็มัดซ้ำอีกทีนะครับ
การรัดนี่เราต้องดูไหมครับว่ารัด
ครับครับก็ดูนิดนึงในเรื่องของเพื่อที่จะให้ความชื้นนะครับมันกระจายไปให้ทั่วๆในบริเวณของการมัดนะครับ
ยังไง อ๋อหมายความว่าราก
บางทีครับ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 
เรามาตรงนี้ก็ควรที่จะรัด
ครับรัดให้นะครับผม
ให้พอดี
เนี่ยเท่านี้แหละครับ ก็สามารถที่จะได้กิ่งใหญ่ๆนะครับในการที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ
โอ้โหเราได้กิ่งใหญ่และได้ต้นใหม่ที่ไม่ต้องรอเวลา
ครับ ได้ต้นปลูก ไม่ต้องรอเวลา
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับถึง
อันนี้ประมาณ3 เดือนขึ้นไปครับ3 เดือนขึ้นไปก็เริ่มตัดได้นะครับแต่ถ้าจะให้มั่นคงขึ้นนะครับถ้ากิ่งใหญ่มากนะครับสัดส่วนตรงนี้ถ้าห่างกันมากก็ผมว่าสัก5
จะแนบสนิท 3เดือนขึ้นไป ครับ
เดือนนะครับ
5 เดือนนี้กำลังเหมาะ
ครับครับแต่ถ้ากิ่งขนาดนี้กับต้นขนาดนี้ผมว่า3 เดือนก็ตัดได้ ครับเสร็จแล้วก็พอเราจะตัดก็กระตุ้นด้วย ปลายรากที่เราอยากให้เขาเนี่ยรับรู้ว่าตอนนี้ถ้าเราตัดตรงนี้ไปตรงนี้เขาสามารถที่จะดึงอาหารได้ก็คือดูว่ารากปลายเขาจะขาวๆขึ้นนะครับ
โอ้โหเป็นการขยายพันธุ์พืชที่
ครับครับ
ให้ผลรวดเร็วทันใจจริงๆนะครับ
ครับทันใจครับ